วัสดีค่ะ วันนี้จะมาต้มซุปให้ดูนะคะ ซุปยาจีน 今日嚟煲湯，豬骨湯呢個淮山。OK，而家就烚啲豬骨先嚇，好簡單。เราจะต้มกระดูกหมูก่อนนะคะ ต้มซุปกระดูกหมูแล้วก็มันเมือก อันนี้เป็นมันเมือกนะคะ มันเมือกบ้านเราเขาเรียกมันเมือก ก็บ้านเราไม่นิยมกินนะคะ มันมีบ้านเราก็มีตามป่านะคะ ตามป่าตามเขาก็มีนะคะ มันเมือกสำหรับคนจีนเข้ามาต้มซุปจ้ะก็มาต้มซุปนะคะ 呢個淮山啊，要嚟煲湯啊，大家落多少少嘅，煲淮山湯。呢度就有龍眼肉啊、蓮子啊、紅棗啊，อันนี้ก็จะมีเม็ดบัว เม็ดลำไยแล้วก็พุทราจีน แล้วก็มีอันนี้นะคะ กุยจี้นะคะเขาเรียกอะไรนะภาษาไทย ที่นี่เขาเรียกเก๋จี龍眼肉、蓮子、紅棗、杞子。要煲落呢啲材料，首先咧就要烚呢個豬骨先啊。เรามาลวกกระดูกหมูก่อนนะคะ ลวกกระดูกหมูก่อนแล้วค่อยมาต้มจ้า มาจ้าต้มเสร็จแล้วนะคะ 烚好แล้ว就要洗乾淨佢啊，污糟嘢睇幾多污糟嘢，ก็จะมีสิ่งสกปรกออกมานะคะ ต้มเสร็จแล้วทีนี้ก็ล้างน้ำให้สะอาดจ้า咁啊就放呢個豬骨落去啊，ใส่กระดูกหมูลงไป กระดูกหมู 豬骨放落去，淮山มันเมือกใส่ลงไปนะคะ ใส่มันเมือกลงไปนะคะ ก็จะใส่ก็จะมีพุทราจีนประมาณ 8 เม็ด แล้วก็เม็ดบัว 1 กำมือ เม็ดลำไยแห้ง 1 กำมือนะคะ龍眼肉啦、蓮子啦、紅棗啦，大概落8粒到啦啊，放落去啊，ใส่ลงไปจ้ะ。杞子我就即刻放落去，因為煲唔係太耐啊，煲大概一個鐘左右啦。เราต้มแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะ ต้มประมาณ1 ชั่วโมงก็พอแล้วจ้ะ煲大概一個鐘就夠噶啦。
ใส่น้ำลงไป อย่าลืมใส่ขิงไปหนึ่งแว่นนะคะ 放一片薑落去。เราต้มแค่ชั่วโมงเดียวก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ 等咗水滾之後先至計時間啊！เปิดไฟแล้วทีนี้เราต้มให้เดือด ให้น้ำเดือดแล้วมาจับเวลาเลยจ้า น้ำเดือดแล้วค่อยมาจับเวลานะคะ อันนี้เป็นซุปยาจีนมันเมือก สำหรับทำให้ระบบลำไส้ดีนะคะ ถ่ายดีนะคะ ระบบเลือดลมดี ระบบลำไส้ดี แล้วก็ช่วยความดันสูง แล้วก็มีสำหรับไขมันนะคะ ไขมันสูงนะคะ กินดีนะคะ 呢個補氣補血，滑腸啊，膽固醇都啱啊，膽固醇都啱㗎。เราจะต้มแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะคะ 煲大概1個鐘就夠㗎啦。而家等到佢呢個，等到佢滾先開始計時間，เราต้มให้เดือดแล้วถึงมาจับเวลานะคะ มันจะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะเริ่มจับเวลาเลยจ้า 開始滾咧就要計時間㗎啦嚇，煲1個鐘啫，ต้มแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ใส่น้ำพอดีพอดี ต้มแค่ชั่วโมงเดียว ใส่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดือดจัดๆ แล้วก็จับเวลาเลยนะคะ 滾大概係咁上下啦 เดือดประมาณนี้นะคะ เดือดจัดๆ แล้วก็ปิดฝาเลย 冚蓋 มาจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ ครบเวลาแล้ว สวยงาม 夠晒鐘啦，1個鐘過咗啦。สวยงาม สวยงามมากเลยจ้า ชิมดูก่อน 好香啊！ใส่เกลือเข้าไป ใส่เกลือ 1 ช้อนชาพอ ประมาณนี้ 1 ช้อนชา ชิมดูก่อนนะคะ พอดี รสชาติอร่อย หอม หอมยาจีน หวาน อร่อยจ้า บำรุงร่างกายนะคะ นี่จ้ะ กระดูกหมู เดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะ บำรุงร่างกายจ้า นี่จ้ะ 搞掂啦，啲湯搞掂啦。簡單，好簡單啊，大家。โอเค ขอบคุณมากๆ ที่รับชมนะคะ。